นี่กูเอาเมื่อไหร่จะคืนวะ หาตัวเจอสักทีนะมึงอ่ะ มึงรู้ไหม ว่ากูไปนอนรอที่หน้าบ้านมึงหลายวันเลยนะ มึงจะหนีหนี้กูไปถึงเมื่อไหร่วะไอ้โซ่
ไอโยเพื่อนรัก กูไม่มีเงินจริงๆนะเว้ย มึงให้เวลากูอีกสัก3 อาทิตย์ได้ไหม กูจะหาเงินมาคืนให้มึงให้ได้
กูให้เวลามึงแล้วใครจะเป็นคนให้เวลากู คืนมาเลยนะ น่ะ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  มันจะรีบเก็บไปไหน เอาเงินส่วนที่มึงติดกูคืนมาเลยนะ
ไอโย ที่จริงเงินก้อนนี้มันเป็นของบริษัทไม้แบบของกูอะ กูต้องเอาเงินไปเข้าธนาคารให้บริษัท กูคืนให้มึงไม่ได้หรอก ขอโทษนะเว้ย
กูไม่เชื่อ มึงคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
จริงๆนะเว้ยโย
จะใช่เงินของมึงหรือว่าไม่ใช่ กูไม่สนหรอกนะ แต่กูจำเป็นต้องกินต้องใช้ เห็นใจกันหน่อยสิวะ คืนมาเลยนะ คืนมาไง คืนมาสิวะ
นี่คุณ นี่มันร้านอาหารนะ ถ้าคุณจะมาทะเลาะกันอะออกไปทะเลาะกันข้างนอกโน่น ไป
เจ๊ นี่เป็นเรื่องผมกับเพื่อนผมไม่ต้องมายุ่ง
แต่นี่มันร้านฉัน ถ้าคุณจะมาทะเลาะเบาะแว้งกัน แล้วไม่สั่งอาหารเนี่ย ออกไปข้างนอกเลยค่ะ เชิญ ออกไป
ได้ งั้นเอาแบบนี้มาที่หนึ่ง
อืม
มึงไม่ต้องมาทำหน้าน่าสงสารเลยนะไอ้โซ่ มึงจะหลบหน้าหลบตากูไปถึงไหนวะ
ไอโย ที่จริงกูไม่ได้หลบหน้าหลบตามึงเลยนะเว้ยแต่2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย แม่กูป่วยหนักเข้าโรงพยาบาล มึงก็รู้ว่าบ้านกูมีแค่กูกับแม่กู2 คน กูก็เลยต้องไปนอนเฝ้าแม่กูที่โรงพยาบาลอ่ะ
แล้วที่กูโทรไปแล้วมึงไม่รับสาย แชทก็ไม่อ่าน มันคืออะไรวะ ไหนมึงจะอ้างอะไรอีก
โซ่ นายไหวเปล่าเนี่ยฮะ
คุณไม้ครับ ไหวครับ
โซ่ นายทำงาน2 กะ 18 ชั่วโมงแบบนี้ นายจะทำไหวเหรอ
ไหวครับคุณไม้ครับ พอดีว่า แม่ผมอยู่ห้องฉุกเฉินหมอก็ไม่ให้เข้าเยี่ยม ผมมีเวลาว่างผมก็เลยอยากทำงานเต็มที่เพื่อหาเงินไปจ่ายค่ารักษาของแม่ครับ เดี๋ยวถ้าแม่ออกจากห้องฉุกเฉินมาผมคงต้องไปดูแลแม่จะไม่มีเวลามาทำงานต่ออีกอะ คุณไม้ครับ ให้ผมทำงานเถอะนะครับ
เมื่อวานนายก็วันหนึ่งแล้วนะโซ่ นายทำงานไม่พักผ่อนแบบนี้เดี๋ยวร่างกายพังขึ้นมาใครจะมาดูแลนาย
ไม่เป็นไรครับคุณไม้ ผมไหวครับ นะ
เออ ยังไงก็ดูแลสุขภาพด้วยล่ะ ทำงานให้เสร็จด้วย
ครับคุณไม้ ผมจะเร่งงานให้เสร็จเลยครับ
อืม
อ่ะ เอาไปจ่ายค่ารักษาให้แม่มึงไป แล้วเงินทั้งหมดที่มึงติดกูอ่ะ ทยอยคืนกูด้วย แล้วทำตัวให้หาเจอได้ง่ายๆหน่อย ไปละ
เอ้า คุณ แล้ว กับข้าวที่คุณสั่งฉันล่ะ
ผมไม่หิวแล้วเจ๊ ให้เขากินไปครับ
โย แต่ กูอิ่มแล้วนะ มึงมากินก่อนไหมอ่ะ
ไม่เอาอะ มึงก็ห่อไปที่โรงพยาบาลสิ ต้องไปเฝ้าแม่ไม่ใช่หรอ ไปละไปแล้วนะครับเจ๊
คุณงั้นเดี๋ยวฉันเอาไปห่อให้นะคะ
ครับเจ๊
ไอโย
นี่กูมานั่งรอหน้าบ้านมึงตั้ง3 ชั่วโมงแล้วนะ ครบกำหนดสัญญาที่มึงต้องชำระหนี้กูแล้ว มอไซค์ที่มึงมาขัดดอกกูยังไม่พอค่าดอกเบี้ยที่มึงยืมเงินกูไปเลย ถ้าวันนี้มึงไม่คืนเงินกูนะ โฉนดที่ดินบ้านมึงอะ ไปเอาออกมา ไปเอาออกมาสิ
คุณอิงฟ้าครับผมขอเวลาอีก3 เดือนได้ไหมครับแล้วผมจะรีบหาเงินทุกบาททุกสตางค์มาคืนให้คุณอิงฟ้าเลยนะครับ
3 เดือนงั้นเหรอ3 วันกูก็ไม่ให้ จะจ่ายหรือไม่จ่าย
แต่ว่าตอนนี้ผม
กมล
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นี่พวกแกทำอะไรเพื่อนผม
กูมาทวงหนี้ ถ้ามึงไม่มีเงิน มึงก็ถอยไปอย่ามายุ่ง กมล
เดี๋ยวก่อน หยุดเดี๋ยวนี้นะ ถอยไปไกลๆเลย เพื่อนผมติดหนี้พวกคุณเท่าไหร่
200,000
200,000อ่ะ
นี่ครับเจ๊
ครบ ไป
เฮ้ยเพื่อน มึงเป็นอะไรบ้างหรือเปล่าวะ
นิดหน่อยวะ นี่โซ่ ไอ้เงินก้อนนั้นน่ะ เป็นเงินที่กูให้มึงไปรักษาแม่มึงไม่ใช่เหรอวะ แล้วมาช่วยกูทำไมวะ
ไอโย ที่จริงแล้วเงินก้อนที่อยู่ร้านอาหาร มันไม่ใช่เงินของบริษัทหรอกนะเว้ย มันเป็นเงินที่กู ขายบ้านและที่ดินได้ เพื่อที่จะเอาไปจ่ายค่ารักษาแม่กู กูกลัวมึงมาทวงกูอ่ะกูก็เลย โกหกมึงอ่ะ แต่ กูก็ไม่คิดนะเว้ย ว่าในวันที่กูลำบากที่สุด มึงยอมที่จะติดหนี้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือกูอ่ะ แล้วมึงจะให้กูมาเห็นมึงโดนเขากระทำแบบนี้จะได้ไงวะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เงินกูก็ยังเหลือพอจ่ายค่ารักษาแม่กูอยู่ กู ขอโทษด้วยนะเว้ยที่ต้องทำให้มึงลำบาก
โซ่พูดอะไรของมึงวะ เราเป็นเพื่อนกันนะเว้ย งั้นเอางี้ ถ้าแม่มึงหายดีเมื่อไหร่ มึงย้ายมาอยู่กับกูเลยนะเว้ย เราจะสู้ไปด้วยกัน
จริงเหรอวะเพื่อน
เออ
เราจะสู้ไปด้วยกัน ขอบใจมากเลยเพื่อน
ไปเข้าบ้านดีกว่า โคตรเจ็บเลยบริการมันแรงโคตรเยอะ
ไม่เป็นไรนะเว้ย
โย
อ้าวเจ๊บ เออ เจ๊บ เราเลิกกันไปนานแล้วนะ โทรนัดผมมาที่นี่มีอะไรหรือเปล่า
ฉันท้อง
อะไรนะ
ฉันไม่รู้ว่าเด็กในท้อง ใช่ลูกของคุณหรือเปล่า ฉันก็เลย นี่คุณเชื่อฉันจริงๆเหรอ ฉันแค่ล้อเล่น
โหจิ๊บ เล่นอะไรเนี่ย แล้วนี่สรุปมีอะไร
อ๋อ วันนี้ที่ฉันนัดคุณมา คือว่าฉันอยากจะอธิบายเรื่องที่ฉันโทรหาคุณเมื่อวันก่อนน่ะ พอดีว่าคืนนั้น เพื่อนฉันเขาดื่มกันจนเมา แล้วก็เล่นเกม ถ้าหาว่าใครแพ้จะต้องโทรหาแฟนเก่า ฉันก็เลย ต้องโทรหาคุณอะ แต่ดีนะที่คุณไม่รับสายอะ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันคงทำตัวไม่ถูก
อ๋อ แต่จริงๆแล้วผมเองก็ยัง
แต่ว่าคุณอย่าเข้าใจผิดไปนะ คือว่าฉันไม่ได้อยากทำแบบนั้นเลย
อ๋อ เข้าใจแล้ว เออ แล้วนี่เป็นไงบ้างสบายดีไหม
สบายดีสิ สบายดีมากด้วย เออนี่โย คุณรู้ไหม ว่าตั้งแต่ตอนที่ฉันเลิกกับคุณไปเนี่ยนะ ฉันแจกช่องทางการติดต่อให้กับผู้ชายตั้งหลายคนน่ะ คุยกันสนุกมาก
อ๋อ อ๋อแล้วนี่เจอคนที่ใช่หรือยัง
ก็ต้องเจออยู่แล้วสิ เขาทั้งหน้าตาดี สูงกว่าคุณ โรแมนติก แล้วก็ รวยกว่าคุณเยอะ
เออจิ๊บ แต่จริงๆแล้ว คุณควรจะลงเอยกับผู้ชายที่มีนิสัยแบบผมมากกว่านะ
เพราะผมเอง ก็ยังลืมคุณไม่ได้
เออ <laughs> บ้าน่ะ แล้วนี่ คุณมีคนอื่นหรือยังอะ
ผมเหรอ ยังไม่มีหรอก ยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครอ่ะ
เป็นเพราะอะไรเหรอ ยังไม่เจอคนที่ใช่ หรือว่า จริงๆแล้ว คุณยัง
ใช่จิ๊บ ลึกๆแล้วผมลืมคุณไม่ได้เลย ล้อเล่น นี่เชื่อจริงๆเหรอ <laughs> ที่คุณยังแกล้งผมได้เลย ถือว่าเจ้ากันแล้วนะ
ใครเขาเชื่อคุณกัน ฉันไม่ได้เชื่อซะหน่อย ฉันยังจำได้นะ ตอนที่เราเลิกกันอะ คุณเกลียดฉันมากเลยด้วยซ้ำ
เฮ้ยเปล่าเลยจิ๊บ ผมไม่เคยเกลียดอะไรคุณเลย นี่จิ๊บ อย่าหาว่าผมยุ่งเลยนะ ผมรู้จักนิสัยของคุณดี คุณนะตามเล่ห์เหลี่ยมของผู้ชายไม่ทันหรอก คุยเยอะแบบนี้ ระวังจะโดนหลอกเอานะ
ฉันรู้แล้วล่ะนะ คุณไม่ต้องห่วงฉันหรอก ห่วงตัวเองดีกว่า คุณเองอะก็ อายุไม่น้อยแล้วนะ จะคุยเล่นกับสาวๆสวยๆ แบบนี้ไปวันๆ ฉันว่าคงไม่ดีหรอกมั้ง เออ นี่ แล้วฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าคนอย่างคุณน่ะ หาผู้หญิงที่ดีอย่างฉันน่ะ ไม่ได้หรอก
ก็จริง
เอ้ยเออนี่โย งั้น คืนนี้เราไปดื่มกันไหม
เออ ไม่ได้อะจิ๊บ คือผมมีนัดแล้วอะ
อ๋อ มีเดทเหรอ
โอ้ เปล่า ก็แค่กลัวว่า ถ้าไปดื่มกับคุณแล้วจะนึกถึงความหลังอะ
อ๋อ โย คุณคิดว่า เราจะได้เจอกันครั้งนี้ เป็นครั้งสุดท้ายไหมอะ
ใครจะไปรู้เล่า นี่จิ๊บ ยังมัวคิดเรื่องแบบนี้อยู่อีก คุณนะควรจะเริ่มต้นใหม่ได้แล้ว
อืม เออนี่โย ที่ฉันพูดไปเมื่อกี้ ฉันก็แค่ล้อเล่นนะ ฉันว่า ผู้ชายอย่างคุณอะ คงหาผู้หญิงดีๆมากกว่าฉันได้ไม่ยากหรอก ฉันเชื่อ
อืม จิ๊บ จริงๆแล้วผมก็ล้อเล่นเหมือนกันนั่นแหละ คนที่น่ารัก และก็นิสัยดีแบบคุณ ผมเชื่อว่า คุณจะเจอผู้ชายดีๆไม่ยากหรอก เผื่อจะดีกว่าผมด้วยซ้ำไป
พอได้แล้วน่ะ งั้น ฉันกลับก่อนนะ
อืม เออจิ๊บ เออ เดินต่อไปข้างหน้าเลยนะ และอย่าหันกลับมา โชคดีล่ะ
โย
อืม
คุณว่า เราสองคน จะคบกันได้นานแค่ไหน
อืม
อะไร 1 เดือน 1 ปี หรือว่า 1 ชาติ
หนึ่งที่พี่หมายถึง ก็คือหนึ่งชีวิตของพี่ จะมีแค่จิ๊บคนเดียว พี่จะรักจิ๊บตลอดไปนะ เราสองคนจะอยู่ด้วยกันตลอดไป
ตา ตาตุยตุยตุย ตุย ไอ้ ไอ้ เฮ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาให้มันได้นะเว้ย เอาให้มันได้นะเว้ย อืม เอออืมอืม อ่ะ ที่รัก กลิ่นอะไรไหม้ไม่รู้อ่ะ ทำกับข้าวอะไรไว้หรือเปล่า
ฉันก็ไม่ได้ต้มอะไรนี่
ไม่มีหรอ ทำไมผมได้กลิ่น อ่ะกินน้ำก่อนที่รัก
ค่ะ
อืมอืม อืมอืมใช่ อร่อยดีเนาะอืม อืมอร่อยดี